กินน้ำ
มันตอนเดียวหรือบ่
คันแม่นมาก โอ้ย พี่เลิกกินมานี่
เดียวนี่บ่
เชื่อคอกมือเชื่อนี่
เฮ้ย สิบปูไข่
ปลาก็ได้ ไม่ได้นับเลย เลอะหาตัวใหญ่ได้ได้
นี่
กำ เอาไปเชือกอยู่ว่าพวกเชือกพุ่น ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคนเด้อ สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง นี่มื้อนี้สาวสีทาเพิ่นโซนไปอันก้านกะปูคายพี่น้อง อยู่ดงพุ้นละ อยู่โฮย ไกลบ้านเติบพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากะห้าวมา ก้านกะปูคายก็หาจะไปซ้ำๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวไป ข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อ เดี๋ยวไปลุ้นไปเซ่นำสาวสอนพี่น้องเอ้ย ว่ามันละได้หรือพี่เลย ข้อยก็ตั้งแต่เกิดมาก็ครั้งแรก มื้อนี้เป็นครั้งแรกไปก้านกะปูคายนะ บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปสาวสีทากับอันบ่เบ้เพิ่นว่าโซนไปก้านกะปูแดงซั่นดอก อันเดียวเฮาก็ไปลุ้นไปเซ่เบิ่ง เฮาบ่เคยก้านกะปูแดง เคยแต่ไปจกกะปู อันกะปูแดง เอ้ย เฮาก็บ่เคยไปก้านกะปูคายจักเทื่อนะ เฮามีแต่ไปจกหากะปูแดงเอาพี่น้อง เราไปลุ้นเบิ่งมาละได้บ่พี่น้อง ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามและรับชมแหน่เด้อ อันไปเฮอยุงกินกลางคืนนะวันนี้พี่น้อง ไปก็ต้องเสี่ยงในกลางคืนนี่จักละเป็นแนวเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาอยู่หากินนำสาวสอนเด้อ มื้อนี้ไปกลางคืนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวสีทามันก็มา เห็นพ่อตาอลุยอลุย พ่อนาจึบเนี่ยไปตาจึบเจ้านาก็แล้วนะ นี่เครื่องของ เครื่องของเต็มไปหัวโคม มีน้ำไปกินนี่ได้นี่ มีคู่ มีไปเลยเครื่องเสิร์กอะ ไปก้านกะปูคายไป แม่น้องแตนมาตาหน้า หากะมาได้นี่ เออ จ้า มืดคักพี่น้อง เคยจะฮอดมองกันนะ เฮาลงแล้วล่ะ อันถ่ายไปนำท่าก็ถ่ายไปก็พอแต่ส่ำนั้น เห็นเห็นหมดเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็เฮาก็พาเดี๋ยวลงแล้วก็สาวสีทานี่นะ เคยแล้วล่ะ เคยจะฮอดมองบอดแล้วล่ะ จอดนี่บ่ หาเกิบเสื้อก่อนพี่น้อง มื้อนี้เอาเกิบอันกันขี้ตมมาได้ เพราะว่าเฮาไปกลางคืน เฮากะลาน มื้อนี้นะ ทรงผมแปลกๆ เปเอา เพราะว่าเฮาลงเฮาป่าสะซอนผมยาวเนาะ มันจะง่าไม้มันมักดึงอะนะ เปเอาผัดมันอันนั้นมันง่ายดีแล้วก็มันอยู่หึงแน่ ขนาดจักหน้อยขวาจักหน้อยไป จักหน้อยขวาแล้วก็จักหน้อยอัน มัดผมแล้วก็ไปบายขี้ตมอีกพี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดแบบนี้น่ะ ก็เลยแบบย่านขี้ตมอะ ผมมัน เฮาไปอันก้านกะปูคายนะ เพราะว่าเฮาจกขี้ตมแล้วเฮาจะมาบายผมมันก็บ่ได้นะพี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้อง สิเลยอันเซอร์นะ
ดี
เชื่อแยงโอ้เพิ่นแค่ได้แยงเฮาได้ขู่ตรงเลงตรงเลงไป <laughs> อันนั้นแค่ได้แยงปู้จะมีเห็นเท่าหน้าคนโคมจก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 เชื่อ
เห็นไหมน่ะขาวไหม
<laughs>
ดูหน้าดำ
ดำคือลืออยู่ อะไรนั่นน่ะ เยอะเด้
มีท่านฮอดอันโอ้ยจะกินข้าวกินมากี่โคนก้อนบ่
กินน้ำ
มันตอนเดียวที่บอก
คันแม่นมากโอ้ยพี่เลิกกินมานี่
เดียวนี่บ่
จักว่าหนูพี่จักนันสสีนี่หนูกินพี่จักกระปื้งอยู่นี่นี่นี่เอ้าเอ้า
บ้างอะพี่จัก
บ้างบ่
นี่
มันมากพี่พวนจะกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึดอมลึดมาพี่พวนมากินนะพี่พวนกินตั้งแต่ยังน้อยหากันได้มากินอีนี่เพราะว่านี่มีผู้ขึ้นเลยแซ่บ
เจออยู่
สิเลยมาฮอดแล้ว เห็นตัวแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย
เนาะตัวนั้นเอง
สิเลยปูคายเอาไหมชาวซีพวกนี้ตกง่ายยากยากนึงเชื่อคลองดูเชื่อนี่ป้าอันนี้บนมากินนี่การตามโหยเลยพี่น้องกลางคืนมันเยอะมืดๆนี่น้ำก็น้ำนี่ตัวนี้สองตัวพี่น้องนะตัวนั้นก็เอ้ย <laughs> มันครบนี่ตัวนี้ปูคายตัวผู้บนอันนี้นะเออนั่นแหละตัวแม่นะ
แม่ก็คือแต่เตี้ยมันใหญ่
มันคือกระปูหน้านี่บ่มีบ่ตัวแม่นี่
ๆนี่ตัวแม่
เออกระเตียวมันใหญ่คือกระปูหน้าเนาะ
มะ
เห็นบ่ละสองบ่ละสามโอ้เกือบขึ้นนี่เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ๊ะตัวนี้ก็ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่ได้แน่เนาะมันก็คือกระปูหน้าทั้งหมดเขตลังซ่าได้เลยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่ตัวผู้จากตัวแม่แล้วนี่โอ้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 ซุมผู้ชายไปก่อนบีเห็นโอ้ตัวแม่นะเนาะนี่
ตัวแม่
ตัวแม่หลายเลยได้เลยสองตัวอยู่แถวนี้ตัวแม่อีกแล้วตัวนี้กะโอ้โอ้โอ้มันครบเลยโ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 ยนี่ตัวแม่คือเดียวนี่คือเราเพิ่นอยู่เป็นคู่เป็นสองผู้เมซั่นแล้วปูแดงทุกคนนี่มันอ้อตะหูมันนะปูแดงกับปูคายมันไม่ได้คือเดียวโอ้ ป่าหน่อไม้พี่น้องสาวสีเพิ่นไปหาหน่อไม้แล้วผู้นี่เฮามาก่อนี่เห็นพี่เลอเอาอันนั้นพี่น้องเอ้ยไปหามันแล้วนะ อันเลิกกินได้เอาเบิด นี่ หน่อไม้อันยามนี่โอ้ยเสมกับบีมี่สุเจ้าเอ้ย เสมกับบีมี่แล้วก็ ผากับบีได้ถือมาได้อยู่แต่รถผู้ โด่งขาวจับเจอได้นี่นะเสียวสีเอ้ย หาหมดขั้นนะ หมดขั้น แหนงมัน ยันหมดขั้น พี่เลยนะ คือว่างูฉันเนาะปลาเจน
ปลาไหล
เชื่อนี่บ่รู้เชื่อคองเชื่อนี่ไม่ได้ได้อันนี้ย่าน ปลาเย็น เชื่อครองนี่พาเดี๋ยวขึ้นมาแล้วได้พี่น้องเอ้ย ปูแดงกับกระปูค่ายว่ากระปูแดงได้หลายเติม จนครึ่งแยงเนาะ เพิ่งพี่เลือกอยู่นี่ฉัน หน่อไม้น่ะนี่จุค่อยหักเอาก็ได้หลายเติมหน่อไม้ก็ อัน กระปูค่ายเฮาก็ไปเสิร์ฟ แยงเอาหน่อไม้เสิร์ฟนี่แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นหน่อไม้หักเอาหน่อไม้เห็นพี่เลือกเอาอันนั้นนะ อันเลิกกินได้ลุยหมดพาเดี๋ยวยางไปเสิร์ฟรถผู้ละรถจอดอยู่กะไกลเติบพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวยางไป เป็นได้เมื่อยบ่
นักตัวได้ก็ได้ลายตัวได้
เกือบคู่นึง โอ้ยนักอันขี้ดินพ่อนัก
ก็บ่ไปปีนี้ ขนาดน่ะ
ขึ้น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 
มือ เองตัวนี้อยู่
เว้าบ้าๆเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้เฮาก็ฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ยังมีเยอะลงบ่ นี่มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบางเฮิรนกะเพิ่นก็นอนแน่บางเฮิรนกะยั่งนะ บางเฮิรนกะเพิ่นก็ปิดไฟ มาเบิ่งกระปูเฮาในบ้าน อีปูค่ายคล้ายๆคือปูทะเลเนาะ
ปูไม้ ให้ซุปปูปูไข่
ปลาก็ได้ไม่ได้นับเบิ่งเลย
ทางเกิบกับอะไร
โอ้
ยังพ่อยังลายแล้วนี่
โอ้ปูเลย
เกือบคูหนึ่ง
เกิบกูนึง เก็บเกิบ
ร้อย ร้อยเกิบนี่
เก็บเกิบจะพอ
นี่เอาไปเอาไปปูตัวนั้นเอาไป
กูไปนะ
มันยางหยะเนาะทอดเกือบ ปูได้หลายเติบเลย
ดีเถิด
มาปรันดู
ปั่นแล้วนะ
ทีนี้ทุกคนเอาเสื้อน้ำเดียวนะเพราะว่า มันมีแยงอันเดียวเสื้อคู่เขาเต็มแล้วมาเทาะเสื้อแยงคู่แล้วเอาไปเสื้ออันนั้นสิ คู่แล้วไปเสื้ออันน้ำไม้ ปั่นแบบเลิก เห็นหุงบ่ นี่ กระปูได้สองตัวเนาะสองตัวน้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเสื้อแล้วนะเสื้อชองนะ
ไม่ชม
ไปหาคู่หน้ากับเสื้อชอง มันกินเดียวสองตัวจักได้สบาย ปูแดงได้สองตัวน้อย
เห็นมั้ย
ตัวเท่าตัวเดียวใหญ่ๆตัวน้อยๆมืด
ต้นเอาลงไปต้นหนาวเลยนะ
เอาเรียบร้อยแล้วบ่ เอาแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ของฉันบ่ อุ้ยฉันคือได้กระปูแดงตัวยื้อ แล้วก็ปลาอันนี้พร้อมปลากอสองตัว เอ้ยน้อยยังได้นอนอยู่บ่ลูก ฮะ
จะงอกขึ้น
จะงอกอยู่นี่
ลง ที่เริ่มโค้งเลย
นี่ตัวนี้ก็ยังมีนอนอยู่ตัวโอนนี่โอนคือไอ้ต้นตอนยังน้อยแท้ๆนี่นะ ตีนมันบักใหญ่ หึนเด้หึนเด้
ว้าปูไข่
ตอนนี้สาสีเพิ่นกับมือแล้วพี่น้องเอ้ยปั่นเดียวแล้วแล้วเพิ่นกับมือเบิ่งแน่สภาพผมค่อยก็ค่อยว่าแล้วแบบเฮาลงเฮาป่าไปตั้งบิดก็จับเจออยู่แล้วพี่น้อง ปัดมาแล้วก็โหฟูโหฟีจังเลยนะพี่น้องขนาดเฮาเฮ็ดแบบนี้มันยังอันดึงหั่นดึงนี่นะเฮาป่านะ เบิ่งผมเอากะฮู้จักว่ามันเป็นนะเลยสภาพอันเฮาป่ามันลำบากจำเลยเบิ่งผมเอานี่ยุ่มยุยุ่มยิอยู่พี่น้องเอ้ยคันค่อยไปเฮ็ดแนวนี้แฮงกระเต็กกว่านี่อีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปพบเดี๋ยวมื้อเช้าเด้อพี่น้องมื้อเช้ายังเฮ็ดกินดูเฮาเยอะนึงเยอะพี่เลยกะ ถ้าเบิ่งเฮาจะเฮ็ดเมนูในเลยเนาะกระปูคายนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ไอ้ต้นเพิ่นชวนไปอาบน้ำแล้วนะพี่น้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำนอนก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตะเว็นหากำลังเยอะหึ่น ยามก็ตื่นแต่เช้าอะเลย นั่นดำ ล้างหน้าแล้วบ่นี่ เพิ่นกินข้าว ข้าวต้มมาเลยนะ ต้มมาก็คือเหนียวก็เราทำคือพี่เชื่อน้ำอีก
ไม่ใช่น้ำเลย
อยากจะกินต่อ
อีดำมันเป็นตาแพงเท่าใดอีดำนี่นะ เพื่อกินเก่งก็เพื่อนี่นะ อ้าว อ้าว จะเฮิ่นหมา อันนี้หมารุ่นใหญ่ <laughs> สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็หานึ่งข้าวนึ่งน้ำได้มื้อนี้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็เกือมาเกือมุก เพราะว่าต้นเพิ่นเกือมาแล้วก็หาอยู่มาอันโคกระปูเฮามาล้างแล้วก็เว้าเยอะๆนึ่งเอา นึ่งจ้ำแจ่วเอาพี่น้องเอ้ย กระปูคายที่เฮาก้านมากัน ล้างก่อน นี่ นี่ อ่ะ ครบเก่งเท่าใด ตายก็หลายโตพี่น้องเอ้ย ตาย เฮาจะมัดแบบอันนั้นผัด เฮาจะมัดแบบนี้มันไปผัดจักมัดแนวเลยเนาะพี่น้อง มัดแบบนี้บ่วะ จักมัดละเซ่อเลยนะเนาะ ลองเบิ่งมันละไปบ่ มีไปเด้อ เอาเสื้อแบบนี้เลย โอ้ กามเป็นตาย้านเลยเนาะ ป่นเดียวพี่น้องตัวแม่ตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ นี่ตัวแม่ ตัวแม่ นี่ฮะเอาเสื้อมวยแล้วล่ะพี่น้อง อันยังเป็นไตเป็นโตๆอยู่เนาะพี่น้องฮาวิฮูจักสูตรนะเฮ็ดมั่วซั่วนี่มีใบกะเพราเอากับใบกะเพราลง นี่ใบกะเพราใบเอาใบกะเพราโปกถึงพี่น้อง เอาโฮจิเคอร์ลงก่อน อันพี่น้องไทยเบิ่งกะอย่าเฮ็ดตามสาวสอนเด้อเพราะว่าสาวสอนมั่วซั่วมื้อนี้นะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวพี่เลย นี่ ใบกะเพรา <laughs> มั่วซั่วเด้อพี่น้องขึ้นเอาเด้อได้เอาลงอันนั้นเด้อพี่น้องอย่าเฮ็ดตามเด้อ สาวสอนมีแนะนำเพื่อพี่น้องเฮ็ดตามค่อยเด้อนี่ <laughs> เฮ็ดแบบมั่วๆนะ ผ่านไปหลายนาที <laughs> แวบไปหลายนาทีแล้วนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระปูเขาก่อน นี่ ตัวมันเหลืองแล้ว ผุนอายตัวพี่น้องหอมใบกะเพราบ่ หอมใบกะเพรากับอันนั้นเข้ากันอมลุ่มอมลุ่มเลยพี่น้อง ใบกะเพรากับใบโฮจิเคอร์เอาทิมก่อนสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปกินเฮือนน้องพุ่นละไปเพิ่นอันเพิ่นตำแจ่วอยู่พุ่นละ พี่น้องนี่ แต่ตัวใหญ่ๆ กระปูคายเบิ่ง นี่ตอนนี้ไปเฮือนน้องพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปเฮือนน้องเฮือนน้องตำแจ่ว เอาปลาปูไปกิน <laughs> คอยเลงแบบสวยงาม คือว่าเพิ่นตำแล้วแล้วมาหากะยะตำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพลอยู่สาวไรพรเพิ่น
ตำแจ่ว
ตะเก้าอะนะยังมีตำนะเฮ็ดเพลอยู่
เออดินเตอร์ซัก
ชอบกวนขนาด
ไอ้ เนี่ยมาถามไอ้ผู้นั้นใด
ชอบกวนขนาดนี้ นึ่งกระปู
ตำแจ่วซีฟู้ด มีหะมันเฮาเอากกมันเชื่อนะ
5 ฟุตมีบ่
เฮาเอากกนี่น่าจะเป็น5 ฟุตเนาะ <laughs> ของซีฟู้ด ตาม
นี่หามันอยู่
เจ้าอาบน้ำแล้วบ่
ยัง อาบตาเมื่อชื่น ประหยัดน้ำ อาบแล้วตื่นมาแล้วก็อาบ ที่ยังก้นคกนี่มีได้ทีเลยเนาะเสียงมันดัง มันจะเปิ้ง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  โย่ เขียวเฮาเดียวแล้วเนาะ น้ำปลา
หลายบ่น้ำตาล
แล้วแต่เชฟแหละ
มักหวานบ่ หวาน
มักอยู่ หวานส้ม
ๆ โบกหนึ่ง มักเค็มบ่
บ่ ย่านเป็นโรคไต ไตไปเลย ไตหาหัวจาม
ตามหาหัวใจ
ผงชูรส ผงชูรส ย่านบ่ฮู้นะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
บ่ใส่ก็แซ่บอยู่
พี่เริ่มนี่ เออ เอ็ดแม่
ที่เราก็มีดกินนี่พี่
แม่ซ่า
มีน้ำบ่ มะนาวไม่ค่อยมีน้ำบ่ มีอยู่เด้
น้ำลายพี่หลาย ขอบใจเด้อล่ะ
น้ำลายหลายกว่า เขียวคักอันนี้เนาะ น้ำอันนี้ต้มแล้วแล้วนะคะ
ต้มในใจเธอ
เขียวอุ้มทุมอยู่ คือลาบเทานี่ล่ะ
พ่อวันนั้น
พอแล้ว
พอแล้วบอก
ชิมให้ แกะชิม ชิมเบิ่งตัวแกะอีกล่ะ
บ่กินตะน้ำบ่
แจ่วซีฟู้ดสาวไร่พร เรียนมาจากตัวเพิ่นเอง <laughs> อันรสชาติก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักเค็มก็เอาเค็ม ผู้มักจางเอาจางเลยพี่น้อง หาแดกดังก็คือแซ่บเลยว่ะ อะไรนี่ไงไม่ได้กินโต๊ะ แก้วเนี่ยแซ่บเลย
กินกับกุ้งเนาะ ปลาหมึก
หอมมะนาวหอมผักหอม หวานส้ม ห้าวเดียว
เข้ม <laughs> หวานจมเข้ม
ป้าขั้นไปกินไปไป
ใช่เด้
เลิก เลิกหาตัวใหญ่ได้ได้
เนี่ยยันพี่อายเอาพี่เคยเอา
มาได้พี่น้องเด้อ
ญาติไม่เคยเอาตัวใหญ่
จุ่มนั้นแต่ว่าอัน
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
เลือกบุคาอันก้าน
อ่ะกิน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 
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพราะมันดำ
กับบุคายพร้อมใด
ตัวนี้ใหญ่มันเป็นตัวผู้เลยหาตัวแม่
ตัวพูดว่า บ้า
<laughs> ตัวแม่มันจะแซ่บกว่านี่ตัวแม่
เต้ยเตยนะ
เออได้ดีกว่า
นี่นี่ ตัวแม่นี่แซ่บเลย
ลาลงมาละ
อันนี้ก็ตัวผู้ ถ้าตัวเดียวจะมาอ้าว
ไม่ลำลงเด้อ
มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อพี่น้อง
แกะแกะ อ่ะแกะชิมแกะชิม
นี่นั่นแหละเอาขึ้น
นับแน่ โอ้โหไอ้เรื่องคือกินแม่แก้วนี่
ได้อยู่นี่เจอบ่
กำเอาไปเชือกอยู่ว่าพกเชือกพุ่น ตัวเลอตัวแม่นะ บักหน่อยนายมาบ่
ตัวแม่มันน้อยดิ
ปลาตัวมาอันตัวแม่หรือตัวผู้นี่ตัวผู้เนาะ ผู้
เอาไป
มาตีน้อยมา
น้อยอยู่ทั้งเฮิรนผู้
มาเด้อพี่น้องเด้อเข้ากัน
กินตะกโตมันนี่ก็แซ่บได้
มันโน่เนาะ
ไม่จำเป็นต้องจิ้มก็แซ่บ คือกระปู
กามมันใหญ่คือ
คือกระปูอันนั้นนี่คือ
ปูทะเลเนาะ
ปูเนื้อปูทะเล
แบบมัน กินกะ กามมันครบปะมันครบยอด
เตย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 เธอ นางกินข้าวกับปูพี่ละ เตย
ไม่ต้องโฮงนะแห้วแข็งพอแห้ง
กินไม่เช้ายากก็น่าหมอยกินแล้วนะ
แจ่วแซ่บเลยตีน้อย
เขาหลัง เฮ้ยเอ๊ะอันนั้นบ่พก
เอากินกิน
เอามา เท่า
เป็นเลยตีน้อย แซ่บเนาะแจ่วเนาะ
เดินหาอะไรเยอะ
เชื่อไหม
มาเด้อมาเด้อ
เป็นอะไรกินแล้วอ่ะชิมแล้วบ่
แซ่บละแซ่บแซ่บ
เดินหาชินดาเยอะ
ว่าเราเหรอ
จะแซ่บเลย เลืองเออเหออยู่
แซ่บ
กินบ่ครับ
จิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้ได้แจวนี่ดีได้มีเฮาเนื้อหนังบ่เนาะ
โย่
จุกมันพุ่นเนื้อหนัง แจ่วแซ่บดี
แซ่บ
ตอน
ลองกินมันก่อน แกะมันก่อน แกะเองแน่ เองมีมือ
นี่นะ
เปลี่ยนเลยดิ
อะไรนะ
มื้ออื่นเขายังขับมาหาเจ้า
มันนอนออกแล้วก็ถ้าลงแล้วก็เฮามันเก้า
มื้ออื่นเฮ็ดซอยนี่เด้อ
เลิกมีไปเชียวนะ
แซ่บ แซ่บแจ่ว
หั่นไปเลย
ย่างข้าวพ่อ
หาเลิกเอาตัวแม่ก่อน
นี่
ตัวแม่มันจะไข่ ป้าตุ๊
มันมากเนาะ
โอ้ยคักอะไร
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว
บ่าวอยู่ไกล
เบิ่งลำโค้งคดโค้งไหลลงยาวๆเสียงดีๆก็ขออภัย
โค้งคักตอน
เอาทองมีจุ้งบ่
พูดไปซื้ออยู่มกพู จับ
เออวงไทยพอจุ้งมันจำแจ่วเข้าเลย
คันกินกับกุ้งจะแต่ละแซ่บกุ้งปลาหมึกแบบนี้นะ
โม่ไม่กุ้งปลาหมึก
แต่อันนี้มันก็ไม่เลวนะแซ่บอยู่นะ
เฮากันคนบ่
มันมากเนาะ
พันก็เอาเชือกนั่นเด้อเชือกจ้องไว้ที่คอมัน
บ่ไม่ครับเฮ้ย
นะเอาไปดี
แล้วหันข้อมันถึงหันออกก่อน
เอออ้อตะข้อพอแล้ว อ้อตะมกมันนะ
ย่านไปได้งะ
เออจะน็อต
โอ้ลิ
จับเล่นๆมาเด้จับแผ่นมันนะ
ไม่สาเพิ่นกระดิ้นมา
เชือก <coughs> เชือกมัดก็เสียเลย
ชอบพี่น้อง
ไม้ออกนะ
ได้ฮอดมือ
มาเจ้าและหมั่งคอย มือเจ้าบ่ไปใช้
ซื้อแล้วเราว่าแซ่บ
กินอันนี้กว่าครับมันอยู่
ตามไปเตยเจอทำเพิ่ม
ไม่ขอนทับกามมัน
เอาละ
แจ่วเด้แจ่วเจือเนาะ
ตัว6 ขีด
ตัวแม่ได้ตัวนี้
ไข่บ่
ตัวใหญ่
ฉันในหัน
เต็มมันเต็มไข่มันอยู่ในไข่มันมีคือไข่กระปูแดง
นี่มันคืออะไร
เนื้อกระปูไข่มันจะนอกมันจะลายกว่า ลายกว่ากระปูอื่น
เป็นโตนะบอก อันนี้จี้ได้เนาะ
ๆแน่เฮากิน <laughs> กองจุนพูจุนพูนอยู่ เลอชองชามโต อีนายว่าอันแจ้วนี่กินมืดบ่มืดเนาะเอาไปมา
ครับเอาพี่รถ
ตุยเพื่อตุยมันเนาะ
เป็นมื่นบ่เม็ดบ่นี่นะ
มื้อนี้ก็ได้ก็จะบ่ยากปานใดบ่
ตัวแม่ตัวสุดท้ายบ่
ผู้เดียวก็แล้วนะท่าก็เฮาเลยล่ะ
กลมกล่อม
ครับเอาเลย
มีความชุกแต่เด้อ
มีความชุกที่ได้กินหรือว่า
แต่น็อตมันหันง่าย
พี่เลย
คุยกันเดี๋ยวได้แล้วเฮิรนมา
จักมันคือเห็นภาพแบบ
ฉีดน้ำมันใส่เลย
มีความชุกอะนะวะ กินนี่เอาโตสุดท้ายนะ โตสุดท้ายที่เชิงไว้นะ เอาแล้วบ่
ลืมละ
<laughs> ที่เลิกหาม
ไง ข้อยเชิงข้อยก็ลืมแล้ว
ยังอยู่นั่นนะ <laughs> ตัวแม่เจ้าเชิง มันเชิงฉลาดอะไรเลย
ลืมเฉย น่ะนี่
ปลาไข่เต็มอะไร เหลืองเออหืออยู่
จี้เชอะควันไข่ชนเอ้ย
นึ่งเอาได้นี่ไง
เขาเอามา นึ่งเลยมา
กินละ
ตัวที่ที่นี่ได้
<laughs> ของมันหมดแล้วเด้ ตัวสุดท้ายก็แซ่บ มันตัวพูด
นี่แหละมันนี่นะ
แค่คำข้าวน้อยก็
เดี๋ยวกินไปได้แซ่บ
กินแล้วก็รู้สึกแบบ คือเยอะไข่นี่ <laughs> มันมันโลด
โอ้ย นึ่งมาจี้เด็ดกว่านี้อีกมัน
จี้นะ เออ
ไปจี้ชกควันไข่